Osuka ตอนนี้เขามีเครื่องขัดกระดาษทรายมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขนาด 5 นิ้ว เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องขัดกระดาษทรายกลมนะครับ ราคา 1,490 บาท มีแต่ตัวเปล่านะครับ จะเป็นแบบนี้ แบตที่แนะนำให้ใช้ก็คือ 4 กับ 5 แอมป์เดี๋ยวเรามาลองใส่ 5 แอมป์ให้ดูกันครับ สวิตช์ปิดเปิดจะอยู่ด้านหน้านะครับ และตัวเครื่องสามารถปรับได้ถึง 6 speed ตรงนี้เลย นี่ มอเตอร์เป็น brushless เรียบร้อยแล้ว ตัวใบนะจะใส่เป็นขนาด 5 นิ้วนะครับ สามารถใส่เบอร์อะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นตีนตุ๊กแกนะครับ และที่แถมมาด้วยจะเป็นตัวถุงเก็บฝุ่นตัวนี้นะครับ มีสกรีนลาย Osuka แบบนี้เลย ลดฝุ่นในการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราจะลองจากเบอร์ 1 ไปถึงเบอร์ 6 นะครับ เปิดสวิตช์ขัดกระดาษทรายที่แถมมาให้จะเป็นเบอร์ 80 นะครับ ก็สามารถแปะลงไปได้แบบนี้เลย วิธีใช้งานก็แปะแค่นี้เปิดใช้งานขัดได้แล้วครับ ตัวเครื่องขัดเร็วนะครับ สามารถปรับ speed ได้ 6 ระดับนะครับ เริ่มต้นที่ 8,000 ไปถึง 12,000 รอบเลยครับ แล้วก็มีถุงเก็บฝุ่นเก็บให้ด้วย
และ FC ท่านไหนสนใจเครื่องขัดกระดาษทรายตัวนี้ตัวเปล่าอยู่ที่ 1,490 บาท และถ้าอยากได้เป็นเซ็ตเราจัดแบต 4 แอมป์พร้อมที่ชาร์จให้ครับในราคา 2,880 บาท ใครสนใจจิ้มที่ตะกร้าซ้ายล่างได้เลยครับ